สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ตะกร้าประยุกต์จากการแส่วลวดลายหอม กระเทียมของกลุ่มอาชีพตำบลยางชุมน้อย การจักสานเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนที่สำคัญยิ่งต่อการดำรงชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการจักสานเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นภูมิปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคนในท้องถิ่น ที่ใช้ภูมิปัญญาสามารถนำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนมาประยุกต์ทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน คนส่วนใหญ่จะใช้ตะกร้าไม้ไผ่ใส่สิ่งของซึ่งมีประโยชน์ในการดำรงชีวิต การจักสานมีมานานแล้วและได้มีการพัฒนามาตลอดเวลาโดยอาศัยการถ่ายทอดความรู้จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง การดำรงชีวิตประจำวันของชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้เอาการรู้หนังสือมาเกี่ยวข้อง การเรียนรู้ต่างๆ อาศัยวิธีการฝึกหัดและบอกเล่าซึ่งไม่เป็นระบบในการบันทึก สะท้อนให้เห็นการเรียนรู้ความรู้ที่สะสมที่สืบทอดกันมาจากอดีตมาถึงปัจจุบันหรือที่เรียกกันว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปัจจุบันจึงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาอาชีพของคนในชุมชน จึงได้จัดทำหลักสูตรตะกร้าไม้ไผ่ประยุกต์จากการแส่วผ้าลายหอม กระเทียม ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ตะกร้าที่ใช้อยู่ในท้องถิ่น โดยการทำมาประยุกต์ให้มีลวดลายที่สวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอยางชุมน้อย เพื่อเป็นการแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการให้คนในชุมชนและนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปต่อยอดเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเพื่อเสริมรายได้ให้ตนเองและครอบครัวต่อไป นอกจากนี้ยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้เพิ่มโอกาสการแข่งขันทางธุรกิจและการประกอบอาชีพ สกร.ระดับอำเภอยางชุมน้อยเข้าร่วมกิจกรรม ศรีสะเกษพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง ณ ลานโคปุระสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชลิ พระชนมพรรษา 80 พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษได้รับคัดเลือกแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองสวยงามและใช้วัสดุทำมาจากธรรมชาติที่สวยงาม ประเภททีมจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นในการทำตะกร้าประยุกต์เกิดจากความต้องการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการแส่วผ้าลายหอม กระเทียมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนอำเภอยางชุมน้อย จึงได้นำลวดลายผ้าแส่วมาประยุกต์กับงานหัตถกรรมร่วมสมัยอย่างตะกร้า เพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีความสวยงาม ใช้งานได้จริงและสะท้อนรากเหง้าวัฒนธรรมในรูปแบบใหม่ พร้อมทั้งเป็นแรงผลักดันให้คนรุ่นใหม่เห็นคุณค่าในศิลป์พื้นบ้าน และสามารถต่อยอดสร้างอาชีพ